ทิดสมปองแถลงข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก เหตุยุติการร่วมรายการของทีวีพูล เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าหลังจากที่สึกออกมาแล้ว สมปองนครไทยสงฆ์หรือทิดสมปองก็ได้มีการจับมือร่วมงานกันกับทางคุณติ๋มทีวีพูลนะคะ เพื่อทำรายการและซิทคอม รวมกันถึง สาม งานกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งซิทคอมมหาพาสนุก รายการถึงไหนถึงกัน และรายการโทรติดทิดตอบ แต่ล่าสุดนะคะทิดสมปองค่ะ ก็ได้แถลงข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการถอนตัวออกจากทั้ง สาม รายการที่ทำร่วมกับทีวีพูลโดยมีรายละเอียดนะคะว่า
สวัสดีครับ ผมสมปองนครไทยสงฆ์ครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงแถลงให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับ ซิทคอมมหาพาสนุกนะครับ รายการถึงไหนถึงกัน และโทรติดทิดตอบ สามรายการนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามทั้งสามรายการนี้ เพราะถึงมีผมนะครับก็ยังมอบความสุขความสนุกและข้อคิดให้กับทุกท่านได้ ผมเองก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านเมตตาติดตามผมมาตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข วันนี้มีเรื่องแถลงชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกับงงกันเลยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมทิดสมปองถึงไม่ทำทั้งสามรายการต่อฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ